สวัสดีครับท่านผู้ชม เลขเด็ดเลขมีที่มาขอนำเสนอเลขเด่นท้ายสลากกินแบ่งรัฐบาลรางวัลที่ 1 และเลขเด่น 2 ตัวท้ายสลากกินแบ่งรัฐบาล งวดวันที่ 16 เมษายน 2567 เพื่อเป็นแนวทาง ผมขอนำคำเตือนให้ท่านผู้ชมรับทราบ คำเตือน เลขเด็ดเลขมีที่มาเป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้น เป็นแนวทางเลือกสลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมาย โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ครับท่านผู้ชม เลขเด็ดเลขมีที่มา ขอนำเสนอเลขเด่นท้ายสลากกินแบ่งรัฐบาลรางวัลที่ 1 และเลขเด่น 2 ตัวท้ายสลากกินแบ่งรัฐบาล งวดวันที่ 16 เมษายน 2567 เลขเด่น ท้ายสลากกินแบ่งรัฐบาลรางวัลที่ 1 2 ตัวมา 1 ตัว เลข เด่น ท้ายสลาก กินแบ่งรัฐบาล รางวัลที่ 1 2 ตัวมา 1 ตัว งวดวันที่ 16 เมษายน 2567 เลข 3 กับเลข 8 เป็นเลขเด่นท้ายสลากกินแบ่งรัฐบาลรางวัลที่ 1 2 ตัวมา 1 ตัว งวดวันที่ 16 เมษายน 2567 3 8 2 ตัวมา 1 ตัว เลขเด่น 2 ตัวท้ายสลากกินแบ่งรัฐบาล 2 ตัวมา 1 ตัว เลข เด่น 2 ตัวท้าย สลาก กินแบ่งรัฐบาล 2 ตัวมา 1 ตัว เลข 7 เลข 0 ครับท่านผู้ชม เลขเด็ดเลขมีที่มานำเสนอตามนี้ครับท่านผู้ชม เพื่อเป็นแนวทางเลือกสลากกินแบ่งรัฐบาล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม